สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับผมที่รับชมอยู่ทางช่องช่างเต้าน้ำแล้วก็ช่องมด Channel น้ำนะครับผมคลิปนี้กลับมาพ้อกันกับแอดมินคนเก่านะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้แอดมินสิพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับโทรหาพ่อสารคามนำกันครับผมตามตัวเลขต่องวดครับในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ครับพ่อเพิ่นได้จัดมาให้ก็คือชุดเต็มนะครับ 12 คู่คัดเน้นๆมาเหลือ 7 คู่ครับผมเป็นตัวเลขบนล่างนะครับผมชุด 3 ตัวตรง 4 ชุดนะครับเน้นให้แค่ 2 ชุดสิเป็นตัวใดเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเฮาตามหาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับเนาะ ครับงวดนี้พ่อเพิ่นกะมั่นใจแห้งนะครับ เพราะว่าตัวเลขตัวนี้ได้คัดสูตรมาแล้วนะครับ มัน ตัดตัวดับออกไปแล้วเหลือแต่ตัวเด่นๆไว้ให้นะครับผมพ่อเพิ่นกะฟันให้เน้นๆก็คือ 3 ชุดนะครับที่พ่อเพิ่นมักส่วนตัวนะครับสิเป็นตัวใดเดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันนะครับผม สำหรับ FC ท่านใดที่สนใจครีมนะครับตอนนี้ก็ยังจัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับชุดละ 1,200 บาทครับผมส่งฟรีทั้งแบบโอนเงินแล้วก็เก็บเงินปลายทางนะครับ FC ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเขามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างแล้วนะครับเนาะ ครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมทุกท่านโทรหาพ่อสารคามนำกันไปรับชมรับฟังว่าพ่อเพิ่นสิฟันตัวเลขมาให้ตัวใดงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ครับผม อ่ะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาโทรหาพ่อสารคามนำกันครับผม พ่อเพิ่นโทรมาแอดมินบ่ได้รับนะครับ เดี๋ยวเราสิมาโทรกลับแล้วก็ฟังตัวเลขไปพร้อมกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานของเรานะครับผม รับพอเนาะ ฮัลโหลครับพ่อ
โอ้บอกสิละ
อันได้ยินบ่ครับผม
ได้ยินอยู่
ทางนี้คือบ่ได้ยินเนาะ
ได้ยินบ่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ท่านผู้ชม มันได้ยินอยู่แต่มันได้ยินบ่ชัดครับผม เดี๋ยวสักครู่เด้อครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลได้ยินบ่ล่ะ
ครับผมได้ยินแล้วครับพ่อ
เออว่านั่นเจ๊แดงหัวตาแล้วไปว่านี่ไงล่ะ
ครับผม
เออโอ้ยบ่ถือว่าลูกว่าจับกูบ่ถือ
ครับ ครับ ครับผม
อยู่แต่ว่าเลขในตารางมันมีอยู่แล้วล่ะเห็นว่า 1 กับ
ครับ
7น่ะ
ครับผม
เออแต่ว่า อันป้าอยู่บ้านนั่นเพิ่นกับใส่มันอัน10 มันอัน8118ป้าก็มาจัใส่ผู้พอกับที่เขาได้ทุ่มขึ้นมาละ
ครับ ครับผมกะเป็นตาเสียดายเนาะครับคุณพ่ออันในสูตรนะมันมีอยู่แต่พ่อบ่ได้ให้ตัวเด่นมานะครับพ่อฟันให้67นะครับผม
กับปัน
ครับ
พอฟันโอ้ยไทยเก้าเจ็ดแต่แน่เนาะ
ครับ บ่เป็นหยังครับพ่อเอาไหมครับตัวเลขแนวทางมันมีเขามีหลุดกันบ้างนะครับผิดถือกะอย่าว่ากันเด้อครับท่านผู้ชม ครับผม
กับเลขบ่มานำกันน่ะละ
ครับ
ซื้อหรอก
ครับผม เอาครับงวดนี้เป็นจังไดครับคุณพ่อคำนวณสูตรแล้วบ่ครับ
คำนวณละเนี่ยล่ะปล่อยไปแม่ปล่อยไปเจ๊แดงแล้ว
ครับผม เอาอยากจะขอแนวทางจากคุณพ่อนี่แหละครับผม
เอาบัดนี้จุดเจ็ดไว้แล้วล่ะเด้อ12 ตัวเด้อ
ครับผม
ว่างั้นทำไมว่าเอาเข้า12 ตัวทั้งถือได้วันเถอะ
ครับครับ
เอาแล้ว
เดี๋ยวสักครู่เด้อครับคุณพ่อมันบ่ค่อยได้ยินไหมครับ สงสัยน้ำเขา <laughs> สงสัยน้ำเขาลำโพงท่านผู้ชม เดี๋ยวสักครู่เด้อครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
โอเคครับคุณพ่อเรียบร้อยแล้วครับผม
เอาเลขตั้งรักแล้วล่ะเด้อ
ครับ
เลขตั้งรักงวดนี้1 2 3 4
เลขตั้งหลักมี1 2 3 4ครับ
5 6 7 8
5 6 7 8ครับ
ตอนนี้พอวิ่ง1กับ2ได้ล่ะงวดนี้
วิ่ง1กับ2บ่ครับ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้เลขบนที่ประมาณน้ำกันมันหาครับผมเด้อ
ครับ
ครับผม
วิ่ง1กับ2พ่อเด่นให้ตัวไหนครับผม
เลขอันเด่น2รอง1อะไรล่ะ
เด่น2รอง1นะครับผม ครับ
เลขที่ประมาณน้ำกันคือหากับหัวบน
ครับ
ล่างอัน9กับ0
ครับผม
มาด้วย
พ่อครับวิ่งนี่เป็นวิ่งบนล่างบ่ครับ
วิ่งบนล่างคือเก่าละล่ะ
ครับผม เลขวิ่งบนล่างนะครับ
บนล่างเลย
ครับผม
จับคู่กันดี
วิ่งบนล่างจับคู่ครับ
หา1 5
15ครับ
1 3
15 13ครับ
1 4
14ครับ
1 8
18ครับ
2 5
สักครู่เด้อครับคุณพ่อ
ครับ
25ป่ะครับ
ครับ2 5
25ครับ
2 7
27ครับ
2 8
28ครับ
อันนี้ก็ 8
แล้วก็58ครับ
แล้วก็74
58 74ครับผม
75
74 75ครับ
35
35ครับ
4
แล้วก็ตัวใดอีกครับพ่อ
48
48ครับ
12 12สุดลูกงวดนี้
ครับผม12ชุดนะครับชุดเต็มนะครับพ่อบนล่างนะครับผม
เป็นลางเลย
ครับผม
ตอนนี้พ่อที่เน้นให้เด้อ 1 2 3 4 5 6 7หางแล้วซุ่มเน้นๆเด้อล่ะเด้อ
ครับ ครับผม
มีเลขมี15ขีดไว้
15ครับ
14
14ครับ
7
อีหยังก่อนนะพ่อ
27
27
28
28ครับ
74
74ครับ
75
75ครับ
35
35ครับ
นั่นละซุ่มนี่ละ7ตัวละซุ่มมันตัวนี้มัน
ครับผมพ่อมักตัวไหนแห้งกว่าหมูครับในชุดนี่
ชุดนี่พอมักเลขพอมัก14เด้อ
พ่อมัก14เนาะครับ
กับ28กับ75นี่นะลูก
14 28 75นะครับ
นี่ละ
มักส่วนตัวนะครับ
มักล้นโต
10
ว่างก็บอกที่แดงว่ามาถือแกครับแต่เรื่องว่านี่แต่ที่แดงว่า
ครับ14 27แล้วก็75นะครับพ่อ
สอง
27
แต่โตมักอ่ะ
75ครับ
แต่ว่าซุ่มพอขี่ไว้มี27โตให้เราเอาเงินซุ่มนี่ละซื้อไว้หมด
ครับครับผม
มี 10มี14มี27มี28มี 74 35นี่ละ
ครับ ครับผม
เอาเลขสามตัวเด้อล่ะเด้อ
เดี๋ยวสักครู่เด้อครับคุณพ่อ
ครับ
เดี๋ยวผมเขียนเซตแผ่นใหม่ก่อน
ครับเขียนแล้วลูก
ชุด3ตัวครับ
3ตัวบัดนี้035
035ครับ
635
035 635ครับ
614
614ครับ
014
เดี๋ยวสักครู่ด้วยครับผมบอก614ป่ะครับ
014ไหมล่ะ
014
ครับ
614นะครับ ครับผม
แต่ว่าเน้น035 614 2หาง
035 614 2หางนะครับ
นั่นแหละ แต่ว่า28นี่28 27นี่ กับ57ตัว75นี่คือพอมักล่างนั่นล่ะ
ครับ พ่อเน้น3ตัวให้035นะครับผม
เออ
แล้วก็614นะครับ
เออนั่นล่ะลูกสองหาง
ครับผม
นั่นล่ะตัวมากมากว่านตัว
ครับ อันนี้คือสรุป สูตรเต็มนะครับคุณพ่อ
สูตรเต็ม
ครับผม
สองตัวละลูก
ครับอันชุด2ตัว12ชุดนี้เป็นตัวเลขบนล่างนะครับคุณพ่อ
เป็นบนล่างล่ะ
ครับผมเอาผมขอทวนตัวเลขเด้อครับผม
ครับเอาลูกนะ
ครับ เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมกันนะครับ FC เดี๋ยวสิสรุปให้พ่อเพิ่นฟังนำนะครับผมก็คือตัวเลขของคุณพ่อสารคามนี่เดี๋ยวแอดมินจะขึ้นแปะไว้ให้ที่หน้าจอนะครับ ครับคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อให้วิ่ง1กับ2ครับบนล่าง
ครับอีกหนึ่งกับสอง
ครับ ให้เด่นที่2ล่องที่1นะครับผม ถูกต้องเนาะครับ
ครับ
ครับผมจับคู่2ตัวครับมี12คู่ครับผม
ต้อง
ครับมี1 5ครับ1 3 1 4 1 8 2 5 2 7 2 8 5 8 7 4 7 5 3 5 4 8ครับผม
ถูกต้องลูก
ครับพ่อเน้นให้7ชุดนะครับ
นี่มันเจ็ดชุดเลยลูก
ครับพ่อเน้นให้15ครับผม ครับ พ่อเน้นให้1 5 1 4 2 7ครับ2 8 7 4 7 5แล้วก็3 5ครับผม
ถูกต้องลูกนี่แหละ
ครับ พ่อมักส่วนตัวนี้มี14นะครับ แม่นบ่ครับคุณพ่อ
แม่น
ครับผมแล้วก็27นะครับ
สองแปด
แล้วก็ 75ครับผม
นั่นละ
ครับผมอันนี้เป็นตัวเลขชุด2ตัวบนล่างนะครับผม ครับชุด3ตัวนี้พ่อให้มา4ชุดนะครับเป็น4หาง
ครับ
ครับผม พ่อให้มามี035ครับ635ครับผม014 614ครับผม
ครับถูกต้อง
ครับพ่อเน้นให้2หางเนาะครับเนาะ
ครับนี่ในสองหาง
ครับ ก็คือ035กับ614นะครับ
ครับ
ครับผมคุณพ่อขอบคุณครับสำหรับแนวทางดีๆครับผม
บัดนี้บอก FC เลยบัดนี้คือระบัดเอาทุนขึ้นพร้อมมีเขาไล่น้ำระบัดนี้
ครับ ครับผมเอาถือตัวตรงๆ3ตัวตรงๆเลยนะครับคุณพ่องวดนี้
เอารถลูกบัดนี้คือแค่ละงวดนี้
ครับผมเอาเฮงๆรวยๆครับผมคุณพ่อ
หาลูกหาอะไรรับไม่รวยเด้อั
คร บผมเช่นกันครับผม
น้ำให้มีกำไรถอนทุนขึ้นพร้อมพลังงวดนี้
ครับผมสาธุครับให้ FC เพิ่นลำๆรวยๆน้ำเฮานี่แหละครับ
ครับหาโชคดีนะ
ครับผมเอาไว้เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันเด้อครับคุณพ่อ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
เอานะครับท่านผู้ชมตัวเลขกะตามที่ขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยเนาะครับเนาะมีชุด3ตัวตรงนะครับพ่อเพิ่นเน้นให้2หางครับผมแล้วก็ชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับบนล่างนะครับ12คู่เน้นให้7คู่นะครับผม เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางครับผมท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าให้ FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ